อยากรู้ไหมเอ่ยว่าถ้าลิซ่า blackpink นะคะเป็นผู้ชายเนี่ยเธอนั้นอยากจะจีบ member คนไหนในวง โอ้โห เป็นคำถามที่ต้องบอกว่ากล้าถามนะคะลิซ่าก็กล้าตอบค่ะอ่ะ คุณล่ะคะลองคิดดูสิคะว่าน้องจะตอบว่าใคร A จะเป็นพี่ซูนะคะ หรือว่าจะเป็นเจนนี่ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นโรเซ่นะคะ อันนี้ค่ะเป็นงาน fansign งานหนึ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะมีบลิงค์นะคะ เป็นบลิงค์คนไทยค่ะ กล้าถามน้องนะคะ ถามว่าถ้าเป็นผู้ชายค่ะ จะจีบ member คนไหนนะคะ และน้องลิซ่าค่ะก็เซ็นมานะคะ ในกระดาษค่ะ ตอบว่าตัว J นะคะ โอ้โห J ในวงมีสองคนทำยังไงดีล่ะเนี่ยเกาหัวเลยนะคะ ว่าจะเป็นเอ๊ะ J จีซู เอ๊ะ หรือว่า J เจนนี่ อันนี้คุณคงจะต้องไปเดากันเอาเองนะคะ เออ ลองทายดูซิว่าน้องจะเลือกใคร <laughs> กล้าถามมานะคะ ลิซ่าก็กล้าตอบค่ะ เอ ส่วนไม่มีตัว R เนี่ย งานนี้นะคะ จะต้องไปนอนนอกห้องหรือเปล่า เอ อันนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ จะมีคนงอนหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะ เอามาให้ดูเล่นขำๆนะคะ เป็นงาน fansign น้องก็เซ็นไปนะ แต่ความหมายจริงๆ คือน้องยังไงก็เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายนะคะ อ่ะ แต่แต่มีแบบนี้นะ เผื่อใครนะคะ ไม่เคยเห็นแอดเห็นมาแล้วก็เลยเอามาให้ดูนะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ เอามาฝากแล้วกันค่ะ น้องเซ็นเป็นตัว J นะคะ ลองเดาดูแล้วกันค่ะ คุณคิดว่าเป็นใครนะคะ ก็ลงมาคอมเมนต์นะคะ ที่ใต้คลิปคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า